ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการแก้ปัญหาของ call center เนี่ย รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งหรือ นะครับ ผู้นำรัฐบาล จะต้องมีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างร้ายแรง แล้วก็ต้องอย่างเร่งด่วน แล้วก็ต้องมีกฎหมายอย่างรุนแรงในการเอาผิดกับเจ้าที่รัฐที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน กระบวนการบ้านเรามันไม่เหมือนกับประเทศจีน ที่มีการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสั่งประหารชีวิตสั่งยึดทรัพย์แต่บ้านเราคือพอมีการดำเนินคดีจากเจ้าที่รัฐในการที่เอาผิดก็ส่งเรื่องไปยังปปช.ภายใน30วัน เมื่อถึงปปช.ก็สามารถที่จะ เจรจาได้จะสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยยุติเรื่องได้ นะ <coughs> ครับแล้วก็เอาไปดองไว้สัก3 ปี2 ปี 3 ปี พอคดีใกล้หมดอายุความก็จะส่งกลับมาให้พนักงานสอบสวนถ้าพนักงานสอบสวนทำงานไม่ทันก็สั่งไม่ฟ้องหรือหมดอายุความก่อน ทำให้คนชั่วพวกนี้ที่ทุจริตคอร์รัปชันก็ลอยนวลโดยที่มีเงินได้จากการทุจริตจำนวนมากแล้วก็มาสั่งสมบารมีไปสมัครเป็นการเมืองเป็นนักการเมืองไปเป็นอะไรต่างๆ ทำให้คนพวกนี้ เป็นตัวอย่างชั้นเลวของสังคมไทยทุกวันนี้ คนพวกนี้ก็เลยไม่เกรงกลัวกฎหมายเมื่อตัวเองมีเงินก็สามารถซื้อเจ้าที่รัฐได้จากผิดให้กลายเป็นถูกจากถูกให้กลายเป็นผิดได้ เรียกง่ายๆว่าทำขาวให้เป็นดำดำให้เป็นขาวได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนว่า ถ้าตราบใดก็ตามบ้านเรายังไม่มีการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังไม่มีกฎหมายรุนแรงกับการทุจริตของเจ้าที่รัฐเนี่ย มันก็ไม่มีทางแก้ปัญหา call center ได้ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับเสียหายเป็นอย่างมากขาดสภาพคล่องเป็นอย่างมาก ในการหลอกลวงคนที่มาท่องเที่ยวต่างชาติในประเทศไทยก็จะถูกอุ้มไปยัง กระบวนการ call center ได้อย่างง่ายดาย ทำให้คนต่างชาติกลัวไม่กล้ามาเมืองไทย ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยว่าการทุจริตคอร์รัปชันในการอายัดบัญชีม้าเนี่ย90%ไม่มีการดำเนินคดี ส่วนมากก็อายัดไว้ นะครับแล้วก็ปล่อยไม่มีการดำเนินคดีเพราะ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่ของการปราบปรามออนไลน์ กับเอาคดีต่างๆเหล่านี้โยนไปให้ตามภูมิภาคต่างๆแต่ละจังหวัดทั่วประเทศซึ่งในแต่ละจังหวัดในแต่ละ ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยตำรวจโรงพักต่างๆทั่วประเทศเนี่ยก็มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นในจังหวัดของเขาในอำเภอของเขาในตำบลของเขา นะครับ หนักอยู่แล้วเมื่อ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไม่ยอมทำคดีโยนไปให้ท้องที่ต่างๆมันจึงเกิดอาการที่เขาเรียกว่า ไม่ทำคดีเพียงแค่อายัดบัญชีไว้เฉยๆก็ไม่มีการดำเนินคดีกับบัญชีม้า แม้แต่ นะครับถึงแม้จะมีการหลอกลวงมากกว่าล้านบัญชีก็มีการดำเนินคดีไม่ถึง 2% ดังนั้นการปราบปรามทุจริตจึงเป็นหัวข้อสำคัญที่จะปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ได้ต้องปราบปรามเจ้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันมันถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆอย่างเช่นการติดกล้อง CCTV ตามเขตแนวชายแดนของทหารพราน การไม่เรียกรับผลประโยชน์ นะครับผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยว่ามีตำรวจสระแก้ว มาโทรหาผมบอกว่าพี่ที่ผมไลฟ์สดเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยครับว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นกระบวนการ call center ผมต่อไปผมจะไม่รับเงินจากพวกนี้นะครับนะปรากฏว่ามีตำรวจมีการไปจับกุมในเขตพื้นที่ของทหารพราน ก็ปรากฏว่าทหารพรานก็มีการข่มขู่เจ้าที่ตำรวจบอกว่านี่เฮ้ยนี่มันเขตพื้นที่ทหารนะไม่ใช่เขตพื้นที่ตำรวจดังนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาพื้นที่ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาผมทราบหากไม่แจ้ง คุณต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเป็นการล่วงล้ำอธิปไตยของทหารพราน นี่พูดกับตำรวจแบบนี้พี่น้องประชาชนคนในประเทศ ตำรวจก็กลัวทหารพรานก็ได้แต่ตาปิ๊บปิ๊บตาปิ๊บปิ๊บนะ ก็ต้องปล่อย กระบวนการคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าตำรวจกลัวทหาร นะ มันเป็นเรื่องจริงที่ รู้กันมานาน จะบอกว่าเกรงใจก็คงไม่ใช่เอาบอกผู้ภาษาชาวบ้านคือตำรวจกลัวทหาร ก็เลย เกรงใจไม่กล้าเข้าไปอยู่ไม่กล้าไปในเขตพื้นที่ทหาร ไม่ใช่พี่น้องประชาชนไปอยู่จังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ เขตพื้นที่ทหารไม่ว่าจะเป็นสังขบุรีทองผาภูมิ ต่างๆพวกนี้จะอยู่ในเขตทหารทั้งนั้นเป็นการเขาเรียกว่า เป็นการกฎอัยการศึกเขตทหารตำรวจเนี่ยแตะไม่ได้นอกจากว่ามีกองกำลังผสมร่วม นั่นแหละถึงจะมีหน้ามีตาที่จะไปยืนอยู่ในเขตทหารได้ นั้นการทุจริตคอร์รัปชันกองกำลังบูรพาก็ต้องตรวจสอบทหารพรานที่อยู่คลองลึก จังหวัดสระแก้วให้ดีเพราะ เรามีหลักฐานว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จริง แล้วก็ร่วมกับ6ด่านธรรมชาติที่เป็นของเอกชนซึ่งต้องผ่านทหารพรานก่อนถึงจะเข้ามายังด่านเอกชนได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากถึงผู้บัญชาการ เอาง่ายผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็ดีนะครับผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องก็ดีช่วยตระหนักถึง ความเป็นสุภาพบุรุษของทหารด้วย การรับผลประโยชน์เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าทหารรับผลประโยชน์ชายแดนทุกอย่างก็เอวังประการดัชนี้ คนไทยก็ตกเป็นเหยื่อของคอลเซ็นเตอร์ นะครับการที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าถ้า จะมีการตั้งกติกาว่าถ้าทหารตำรวจหรือข้าราชการ นะครับไม่สามารถที่จะปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ได้ปราบปรามเด็ดได้จะมีผลต่อการแต่งตั้งโยกย้าย ต่างๆนานาผมอยากจะบอกคุณภูมิธรรมเวชยชัยว่า ผมว่าคุณน่ะรู้ไม่จริงเนาะเพราะว่าทหารเขาไม่กลัวคุณหรอก คุณจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้เขาเขาก็ไม่ได้ worry เขาก็ไม่ได้สนใจคุณจะปรับย้ายเขาเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาอิ่มแล้ว พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าถ้าหัวละ 3,000 บาท วันหนึ่งไปกลับ200หัวเท่ากับรายได้วันละ 600,000 เดือนเท่าไหร่ครับเดือน18 ล้านบาท แล้วคุณภูมิธรรมบอกว่าผมจะไม่ปรับเงินเดือนให้คุณผมจะมีผลต่อการโยกย้ายเขาไม่ worry หรอกครับเพราะว่าเขาไม่ต้องทำมากครับเขาทำสัก6 เดือนพอ ตอนคุณ เนี่ยกวดขันเนี่ยเขาไม่ทำก็ได้เขารอ6 เดือนก็ได้เพื่อเอาใจคุณก็ จับบ้างเอาผลงานมาโชว์เล็กๆน้อยๆ นะ เอาง่ายสมมติเข้า100จับสัก20ให้ผลงานว่าฐานพานได้จับบัญชีม้าคอลเซ็นเตอร์ นะแค่นี้คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วส่วนอีก80ก็เก็บ จากเดิมเนี่ยเคยได้วันละ3เอาสมมติว่าจากเดิมสมมตินะได้วันละ600,000เขาอาจจะเหลือวันละ300,000ก็ได้อีก300,000เอามาเป็นผลงาน นะเพื่อเอาใจรัฐบาล มันเป็นไปได้หมด แต่นั้นผมถึงบอกว่า คุณตั้งกติกาก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับถ้าคุณไม่เน้นเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชัน การปราบปรามคอร์รัปชันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยที่ผมต่อสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมมาตลอดเวลา10 กว่าปี มันคือการทุจริตคอร์รัปชัน เดี๋ยวนี้มันทุจริตทุกหย่อมหญ้านะครับจึงเป็นที่มาของวันนี้ผมได้มีการไปร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงคดียูจิน คดียูจินเนี่ยผมจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่า ยูจินเนี่ยได้ติดต่อมาหาผมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะแล้วก็ได้มอบคลิปวิดีโอพร้อมหลักฐานการโอนเงินให้กับตำรวจสน.ประเวศชื่อธนพัฒน์ ธนพัฒน์นี้มีตำแหน่งเป็นสารวัตรสืบสวน วันเกิดเหตุคือวันที่8 ธันวาคม 2566 ยูจินเดินทางมาจากประเทศจีนพร้อมกับครอบครัวจำนวน5 คน แล้วก็ไปรู้จักแดเนียล ซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์ยูจินก็ทำงานที่สิงคโปร์นะครับเป็น เหมือนกับว่าเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินในตลาดหุ้น ติดต่อกับแดเนียลทาง Facebook เพราะยูจินเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านการนะครับ เรื่องของเงินดิจิตอล เมื่อยูจินเดินทางมายังประเทศไทยเมื่อวันที่3 ธันวาคมถึงวันที่9 ธันวาคม 2566 แดเนียลก็ ติดต่อกับยูจินในวันที่8 ธันวาคม 2566 ว่าจะขอพบยูจินที่ตลาดรถไฟ เมื่อพบที่ตลาดรถไฟแล้ว แดเนียลก็พยายามถามยูจินว่ามารถอะไรมากับใครยังไง เมื่อทราบรายละเอียดแล้ว ยูจินก็บอกว่าขอ พาครอบครัวไปอาบนวดที่ประเทศไทยก่อน <coughs> อาบนวดแผนโบราณ ยูจินนี่เป็นหญิงสาวชาวจีนนะครับ ต้องบอกก่อน หลังจากนั้นมาเนี่ยยูจินก็อยู่ที่ร้านนวดแผนโบราณแดเนียลก็พยายามโทรเช็คยูจินอยู่ตลอดเวลาว่ากลับมายังโรงแรมโนโวเทลหรือยัง เพราะยูจินมาพักที่โรงแรมโนโวเทลในพื้นที่ของสน.บางรักตั้งแต่วันที่3 ธันวาคม 2566 จนถึงวันที่9นะครับ 2566 ยูจินก็ บอกว่าอีก1 ชั่วโมงจะกลับไปที่โรงแรม พอถึงเวลาประมาณสัก ไม่เกิน3 ทุ่มจำไม่ผิดนะครับอันนี้ประมาณแล้วกัน3 ทุ่มยูจินถึงล็อบบี้โรงแรม ก็มีไอ้โม่ง2 ตัวใส่แมสใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำอ้างว่าเป็นตำรวจสน.ประเวศ จะพายูจินไปยังสน.ประเวศ ยูจินก็ขอให้แสดงบัตรบอกว่าตำรวจคนที่อ้างเป็นตำรวจสน.ประเวศก็ไม่สามารถแสดงบัตรได้ ยูจินก็ไม่ยอมไปก็เลยโทรหาแดเนียลแดเนียลอ้างว่าอีก15 นาทีถึงปรากฏนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาถึงภายใน15 นาที เมื่อมาถึงแดเนียลก็คุยกับคนที่อ้างเป็นตำรวจ2 คน ซึ่ง ได้คุยกันเพียงเล็กน้อยก็ปรากฏว่ามี พันตำรวจตรีธนพัฒน์ มาถึงที่ล็อบบี้โรงแรมโนโวเทล ก็แสดงบัตรให้ยูจินกับ แดเนียลดูว่าเป็นตำรวจเมื่อเห็นบัตรตำรวจแดเนียลก็ซึ่งรู้จักกับธนพัฒน์เป็นอย่างดีก็บอกยูจินว่าให้ไปตามที่ ธนพัฒน์แจ้ง ยูจินก็ไม่ยอมไปจนกระทั่ง ธนพัฒน์ก็ใช้วิธีการบังคับขู่เข็ญแล้ว นะครับอ้างว่าขัดคำสั่งบ้างอะไรบ้าง ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าพันตำรวจตรีธนพัฒน์นี่เป็นสารวัตรสืบสวนไม่ใช่พนักงานสอบสวน จนกระทั่งยูจินไปกับแดเนียล ไปกับตำรวจ ธนพัฒน์แล้วก็ลูกน้องอีก2คนรวมรถ2คันสามีของยูจินก็ไม่ได้เดินทางไปด้วยเพราะแดเนียลบอกว่าไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้เพราะผมรู้จักตำรวจ แล้วก็ผมเป็นล่ามภาษาไทย จนกระทั่งเที่ยงคืนไปถึงสน.ประเวศห้องสืบสวน ยูจินก็ถูกยึดพาสปอร์ตทันทีพร้อมทั้งถูกข่มขู่จากธนพัฒน์กับพวก ว่าหากไม่ยอมจ่ายเงินจำนวน2ล้าน USDT หรือประมาณ70ล้านบาท ให้กับธนพัฒน์กับพวก ยูจินจะไม่ได้พบ พ่อแม่แล้วก็จะถูกนำตัวไปขัง ทันที ระหว่างนั้นก็มี นิชาภา ซึ่งอ้างตัวว่าเป็น ญาติสนิทกับพันตำรวจตรีธนพัฒน์ มาพูดกับยูจินว่ายูจินเนี่ยเป็นหนี้ของ ทิชาภาเนี่ยนะครับทิชาดาเนี่ย นะ จำนวน2ล้านเหรียญหรือประมาณ70ล้านบาทซึ่งยูจินไม่เคยรู้จักนิชาภาไม่เคยทำธุรกิจร่วมกันแล้วเข้ามาประเทศไทยเป็นครั้งแรก นักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศไทยถูกตำรวจไทยอุ้มไปยังสน.ประเวศ แล้วก็สามารถรีดเงินได้โดยแดเนียลเป็นคนเกลี้ยกล่อมว่า ให้โทรหาสามีของยูจินสามียูจินก็กลัวภรรยาจะเป็นอันตรายก็บอกว่าก็จ่ายไปก่อน นะเอาตัวรอดก่อนโดยการให้จ่ายเงินไปทั้งสิ้น7ล้านบาทหรือ 200,000 USDT จากนั้นธนพัฒน์ก็ให้เซ็นเอกสาร รับสภาพหนี้ ว่ายูจินได้มีการจ่ายหนี้ให้กับทิชาภา นะ 200,000 USDT หรือประมาณ7ล้านบาท ซึ่งเรายังมีหลักฐานอีกหลายชิ้นที่เรายังไม่ได้มอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพราะเราไม่ค่อยไว้ใจใคร ต่อมา ยูจินก็กลับไปยังโรงแรมโนวาเทลก็ได้ปรึกษาสามีแล้วก็ได้มอบหน้าให้กับทนายความคนหนึ่ง ซึ่งน้องก็ยังเด็กอยู่อายุเพียงแค่31ปี ก็ต่อมาเดือนมกราคม น้องที่ผู้รับมอบอำนาจก็ไปแจ้งความ พันตำรวจตรีธนพัฒน์กับพวกที่สน.พญาไทโอร้อยเวร รับเรื่องแล้วเนื่องจากยังเป็นเด็กแค่ยศเพียงแค่ผู้กอง จึงยังไม่มีการตัดเลขคดี ก็มีการสอบสวนไปมา ใช้เวลาถึง3เดือนก็บอกว่าต้องให้ยูจินมาสอบปากคำที่สน.พญาไท พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสน.พญาไทเป็นโรงพัก ในนครบาลแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีการจับกุมการละเมิดลิขสิทธิ์ของแก๊งลิขสิทธิ์ในประเทศไทยอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ นะจะบอกว่าของโลกก็น่าเกลียดเอาว่าเป็นของอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วกันที่สน.พญาไทมียอดสถิติการจับกุมละเมิดลิขสิทธิ์ในการตบทรัพย์เหยื่อมากอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปดูได้เลยว่าคดีละเมิดลิขสิทธิ์ของสน.พญาไทอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีการจับกุม พวกลิขสิทธิ์นี้เก่งมากพนักงานสอบสวนจะทำการข่มขู่ให้กับพวกลิขสิทธิ์ ถ้าไม่ยอมเคลียร์ก็จะเอาไปเข้าห้องขังไม่ให้ประกันตัวและส่วนมากจะจับวันไหนจะจับวันเสาร์ตอนบ่าย นี่คือเทคนิคของพนักงานสอบสวนสน.พญาไทพอมาถึงคดียูจินก็บอกให้ยูจินมาสอบปากคำจนเดือนมีนาคมยูจินเดินทางมาที่สน.พญาไท ก็สอบปากคำแล้วก็ร้อยเวรก็มีการเรียกธนพัฒน์มาแต่นิชาภาเนี่ย ไม่ยอมมา ส่งทนายความมาแทนบอกว่าไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุแน่ดูดิผู้ต้องหารู้อีกว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุที่สน.พญาไท บอกว่าแดเนียลคุยโทรศัพท์กับธนพัฒน์อย่าง สนิทสนมกันเป็นอย่างดี ในการที่คุยต่อหน้าร้อยเวรแล้วก็ได้มีการมันที่โรงพักสน.พญาไท ยูจินก็ชี้เลยว่าธนพัฒน์คนนี้เป็นคนอุ้มเขาไปรีดเงิน 200,000 USDT หรือ7ล้านบาทพนักงานสอบสวนบอกว่าเขาไม่มีอำนาจเนื่องจากว่า มันไม่ใช่สถานที่เกิดเหตุเดี๋ยวก็จะส่งเรื่องไปยังสน.บางรัก พี่น้องประชาชนครับ ยูจินต้องกลับประเทศจีนอีกครั้งหนึ่ง นะครับไปทำงาน ต่อมา พนักงานสอบสวนสน.บางรักรับเรื่องจากสน.พญาไทก็เอาไปซ่อนไว้อีกประมาณสัก 3-4 เดือน แล้วก็เรียกยูจินมายังประเทศไทยมาให้ปากคำที่สน.บางรัก ในเดือนมิถุนายน เหตุเกิด8 ธันวาคม 66นะครับ พอมาถึงมิถุนา67แล้วนะ พนักงานสอบสวนสน.บางรัก มีการขอเงินจากยูจิน นะครับหลายครั้งแล้วก็มีการตัดเลขคดีเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2567 รับคดีกรรโชกทรัพย์มีการระบุถึงผู้ต้องหา4 คนอีก1 คนคือชายไม่ทราบชื่อ แล้วก็มีการเรียกเงินรวมทั้งสิ้น 260,000 บาทเวรกรรมของประเทศไทยที่มีตำรวจปัดซบแบบนี้ไปสน.ประเวศโดนไป 200,000 USDT หรือ7 ล้านบาทออกมาแจ้งความ โดยพนักงานสอบสวนเรียกตังค์อีก 260,000 พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เวรกรรมอีกไหมครับพนักงานสอบสวน จะสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด อ้างว่า ไม่มีพยานหลักฐาน โดยอ้างผู้กำกับสน.บางรัก นะครับว่า ไม่มีหลักฐาน ก็จะขอเงินเพิ่มอีก โดยอ้างว่าจะขอเงินอีกก้อนเพื่อไปวิ่งอัยการให้กับยูจิน ผมดูในที่เกิดเหตุผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องจ่าย เพราะเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปร้องกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็เรียนผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทราบ รอแป๊บนึงครับ